ครับสวัสดีครับวันนี้เรากลับมาใน การ์ตูนเรื่อง Tom and Jerry กันบ้างดีกว่านะฮะเป็นตัวการ์ตูนที่ค่อนข้างที่จะเป็นปริศนานะใบหน้าของเขาเนี่ยไม่ค่อยปรากฏเท่าไหร่เลยแล้ววันนี้เราจะพาไปดูประวัติศาสตร์ของเขากันว่าเขาเนี่ยปรากฏตัวตั้งแต่ตอนไหนใครที่ยังไม่ได้กด sub แล้วก็กดไลค์นะฝากกดด้วยใครที่พร้อมแล้วก็ไป Mammy Two Shoes หรือคุณนายรองเท้าสองข้างคือแม่บ้านแอฟริกันอเมริกันร่างท้วมวัยกลางคนที่ปรากฏตัวในซีรีส์ภาพยนตร์สั้นดั้งเดิมของ Tom and Jerry โดยเธอเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านที่ทั้งทอมและก็เจอรี่อาศัยอยู่และยังเป็นผู้ที่เลี้ยงทอมอีกด้วยโดยเราจะได้ยินเสียงเธอเรียกทอมด้วยชื่อจริงว่าโทมัสเสมอและเราก็มักจะเห็นเธอดุหรือลงโทษทอมเสมอเวลาที่เขาเนี่ยทำหน้าที่ล้มเหลวหรือว่าก่อเรื่องนั่นเอง โดยคุณนายปรากฏตัวครั้งแรกตั้งแต่ภาพยนตร์สั้นเรื่องแรกสุดของซีรีส์อย่าง Puss Gets the Boot แล้วตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ปี 1940 นู่นแน่โดยเนื้อเรื่องคือในตอนนั้นเธอพยายามบอกไม่ให้ทอมที่ตอนนั้นใช้ชื่อว่าแจสเปอร์ทำข้าวของในบ้านพังไม่งั้นก็ได้ออกไปนอนข้างนอกแน่ซึ่งนั่นก็ทำให้เจอรี่ที่ตอนนั้นชื่อว่าจิงส์คิดจะรังแกทอมด้วยการโยนแก้วไหจานชามต่างๆลงจากที่สูงเพื่อให้ทอมไปรับจนจานเรียงกันสูงเกือบถึงเพดานบ้านแล้วเจอรี่ก็เตะทอมให้บรรดาจานที่ถือไว้ตกแตกให้หมดในที่สุดและทอมก็โดนคุณนายลงโทษด้วยการเตะออกจากบ้านในตอนจบ หลังจากนั้นคุณนายก็มีบทปรากฏในภาพยนตร์สั้นเรื่องต่อๆมาของซีรีส์ดั้งเดิมไปเรื่อยๆเป็นจำนวนตอนทั้งหมด 19 ตอนได้แก่ The Midnight Snack Friday Cat Dog Trouble Puss and Toos The Lonesome Mouse The Mouse Come to Dinner Part-Time Paul A Mouse in the House Old Rocking Chair Tom Mouse Cleaning Polka Dot Puss The Little Orphan Saturday Evening Puss The Frame Cat Sleepy Time Tom Neat Witty Kitty Triple Trouble และ Push Bottle Kitty อยากดูตอนไหนก็ลองไปหาดูเอานะจ๊ะ โดยตอนสุดท้ายที่เธอมีบทอย่าง Push Bottle Kitty ที่ฉายเมื่อวันที่ 6 กันยายน ปี 1952 ก็คือคุณนายเนี่ยเริ่มทนไม่ไหวกับทอมที่จับเจอรี่ไม่ได้สักที ก็เลยตัดสินใจสั่งซื้อหุ่นยนต์แมวมา ชื่อว่าแมคคาโนทอมก็เลยตกงานแล้วก็ต้องออกจากบ้านไป ด้านเจอรี่ที่โดนแมคคาโนโยนออกจากบ้าน ก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อกลับเข้าบ้านให้ได้ แต่ก็ไม่สำเร็จสักทีสุดท้ายก็เลยจัดการส่งหนูไขลานไปป่วนแมคคาโนซึ่งมันก็ไล่จับหนูไขลานพวกนี้จนทำบ้านพังซึ่งทอมที่ได้ยินเสียงคุณนายร้องก็รีบกลับมาที่บ้านแล้วก็เป็นจังหวะพอดีกับที่แมคคาโนเนี่ยพังแล้วเครื่องยนต์ของมันก็กระเด็นเข้าปากทอมไปและเมื่อคุณนายได้เห็นทอมก็ดีใจที่เขากลับมาแล้วแต่ไม่ทันไรเจอรี่ก็เปิดรีโมทสวิตช์ของแมคคาโนทำให้เครื่องยนต์ในท้องของทอมทำงานแล้วก็เปลี่ยนให้ทอมเป็นหุ่นแมวไล่จับหนูแล้วก็ทำบ้านเละอีกรอบและหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เห็นคุณนายรองเท้าสองข้างหรือ Mammy Two Shoes ปรากฏตัวในตอนต่อๆมาอีกเลย หลังจากนั้นเราก็ได้เห็นตัวละครอื่นมารับบทเป็นเจ้าของทอมแทน โดยที่เราคุ้นเคยก็มีสองสามีภรรยาจอชกับโจแอนที่เป็นเจ้าของทอมในยุคแรกต่อจากแมมมี่ทูชูสหรือเจ้าของทอมที่เป็นผู้ชายผิวขาวหัวล้านในยุคที่ 2 ของคุณจีนดิชซึ่งในยุคที่ 2 นี้เองคุณจีนดิชได้เคยให้สัมภาษณ์ว่าการที่เราไม่ได้เห็นแมมมี่ทูชูสทั้งในของการ์ตูนของเขาแล้วก็ยุคต่อๆมาเนี่ยเป็นเพราะว่าภาพลักษณ์ของตัวละครแม่บ้านผิวสีจะดูไม่เหมาะสมกับบริบทของสังคมอเมริกันที่เปลี่ยนไปแล้วนั่นเอง และประเด็นนี้ก็เห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อต่อมาในช่วงยุค 1960 เมื่อภาพยนตร์สั้นทอมกับเจอรี่ได้ถูกนำมาฉายบนจอโทรทัศน์ และก็ได้มีการตัดต่อใหม่ ด้วยเทคนิค rotoscope เปลี่ยนผิวสีของ Mammy Two Shoes เนี่ยให้กลายเป็นผิวขาวแทน พร้อมกับมีการพากย์ทับใหม่ไปด้วยเพื่อป้องกันประเด็นละเอียดอ่อนเกี่ยวกับเหยียดผิวนั่นเอง และเวอร์ชันที่ถูกตัดต่อนี้ก็ถูกฉายทางโทรทัศน์ต่างๆ ทั้ง Cartoon Network และบูมเมอแรงเรื่อยมาจนปัจจุบัน จะมีก็เพียงฉบับ DVD Tom and Jerry The Classic Collection ที่จำหน่ายเมื่อปี 2004 เท่านั้นที่ยังคงเป็น Mammy Two Shoes แบบผิวสีดั้งเดิมอยู่ และต่อมาในซีรีส์ Tom and Jerry Tales ที่ฉายทางช่อง Cartoon Network เมื่อปี 2006 ตัวละคร Mammy Two Shoes ก็ได้ถูกแทนที่ด้วยคุณนายรองเท้าสองข้างคนใหม่ที่เป็นคนผิวขาวในที่สุด แต่อย่างไรก็ดีแม้จะเป็นคนละเชื้อชาติกัน แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์อย่างรูปร่างที่ท้วมและก็มีนิสัยหรือว่าจริตที่เหมือนกับ Mammy Two Shoes ไว้ครบทุกประการเลย เพิ่มเติมคือมีร่างซูเปอร์ฮีโร่ที่ชื่อว่า Power Girl ด้วย โอ้โห สุดยอดจริงๆ สำหรับหน้าตาของเธอนั้น ตลอดเวลาที่เธอปรากฏตัวเราก็จะพบว่าเธอโผล่มาให้เห็นแค่ช่วงอกลงมาเท่านั้น ไม่เคยได้เห็นหน้าของเธอแบบชัดๆเลย ซึ่งความจริงเนี่ยก็เคยปรากฏใบหน้าของเธอในภาพยนตร์สั้นตอน Saturday Evening Puss นะ ที่ฉายเมื่อ 14 มกราคมปี 1950 แต่ก็ปรากฏเพียงไม่กี่เฟรมในจังหวะที่เธอวิ่งหน้าตั้งกลับบ้านเท่านั้น ซึ่งมันก็ไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่อยู่ดีเนี่ย เรามองอย่างนี้เราเห็นหน้าเขาชัดเหรอ เราเห็นแค่แบบอะไรบวมๆขึ้นมาตะปุ่มตะป่ำก็ไม่รู้ แต่รู้หรือไม่ว่ามีอยู่ทีหนึ่งที่เราจะได้เห็นใบหน้าของเธอแบบชัดๆ นั่นก็คือใน Tom and Jerry ฉบับ comic และก็หนังสือนิทานที่วางจำหน่ายในช่วงยุคนั้นนั่นเอง ซึ่งนอกจากจะได้เห็นหน้าคุณนายแบบชัดเจนแจ่มแจ้งแล้ว ถึงแม้ว่าจะคนละดีไซน์ก็เถอะแต่ว่าคุณรู้ไหมว่าเนี่ยแหละ Mammy Two Shoes ตัวจริง นอกจากนี้เราก็จะได้เห็นทอมกับเจอรี่ในเวอร์ชั่นที่ผีจ่อปากมาพูด เรียกได้ว่าพูดกันรัวๆไม่มีหยุดเลยทุกช่องเลยทุกเฟรมเลยทีเดียวเชียว ทำไมหน้าพี่ดีมไม่พร้อมโชว์คะ แล้วหน้าพี่ดีมเป็นอะไรคะ เอาจริงๆหน้าพี่ไม่ได้เป็นอะไรหรอก การที่ใช้ตัวการ์ตูนแอนิเมชัน2มิตินะ ก็เพราะว่าตอนนั้นดิมอาจจะยังไม่อาบน้ำแบบโอ้โหหน้าแบบโทรมเละอะไรไปหมดอย่างนี้ ก็เลยใช้ตัวการ์ตูน2มิติดีกว่านะครับผมถ้าน้องไม่อยากเห็นผีในตอนกลางวัน แล้วก็ตัวการ์ตูน2มิติเนี่ยดิมไม่ได้ใช้ในทุกๆคลิปนะ ดิมจะใช้คลิปที่มันพอจะใช้ได้แบบพอดแคสต์อะไรอย่างเงี้ย 1,000 ปีเจ้าหญิงเต่าที่เคยแต่งงานกับไอซ์ติงนะครับเขาหายไปไหนครับ เพราะปกติแล้วเต่านั้นอายุอยู่ได้ถึง 1,000 ปี น้องครับเต่ามีอายุไข 250 ปีนะ 1,000 ปีนี่เต่ากลายพันธุ์ <laughs> ไม่อยู่แล้วตายแล้วตอบตรงๆเลยตาย ไม่ต้องมีบอกในเรื่องก็รู้ว่าตาย พี่ดีมครับ ถ้ามันเป็นตัวตนระดับ cosmic ทำไมชาวหมาจัดการได้ แล้วมันต้องโหดไม่ใช่หรอ ทำไมชาวหมาไม่ถูกจับไปที่คุกซิทาเดลเหมือนกับเดอะลิชที่ฆ่าพริสโม อันนี้น้องหมายถึงคูเบอร์นะทุกคนในคลิปที่ดิมเคยทำคูเบอร์ไว้คือคูเบอร์มันแบบว่าหนีจากชาวหมาใช่ไหม เห็นมันแบบกระจอกอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้คุณเลนสกิเขาบอกว่า cosmic เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเก่งนะ แค่มีพลังบางอย่างเนี่ยสูงกว่าชาวบ้านเท่านั้น อย่างของคูเบอร์เนี่ยก็คือ break the fourth wall มาคุยกับคนดูได้ และอีกอย่างคือซิทาเดลเนี่ยถล่มไปแล้วไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะ อาณาจักรแคนดี้กับเกาะแคนดี้จะเป็นที่เดียวกันไหมนะ <laughs> ไม่ใช่ครับ อาณาจักรแคนดี้คือผืนแผ่นดินนะ ไม่ได้อยู่ติดทะเล ไม่มีเกาะ ไม่มีเกาะแคนดี้ในเรื่อง Adventure Time อย่ามาปนกันเลยนะ
คุณนายรองเท้าสองข้างนะฮะ ก็คือเรื่องราวของเขาก็จะมีเพียงเท่านี้ ด้วยความที่มันเป็นการ์ตูนจบในตอนด้วยมันก็เลยไม่น่าจะมีอะไรมากนะ ส่วนดีไซน์ของเขานะ ถ้าใครอยากจดจำในการ์ตูนก็จดจำหรือว่าใครอยากจดจำใบหน้าของเขาใน comic ก็สามารถเหมือนกันนะ ถ้าใครอยาก request ให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องอะไรนะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย และสำหรับวันนี้ก็ ไร